สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง Enjoy Lifestyle in Denmark จ้าพ่อแม่พี่น้องมึง <laughs> เห็ดอิโนกิพ่อแม่พี่น้องจ้าพุ่นข้างล่างเพิ่นก็คือกันพุ่น พุ่นน่ะเหลืองๆพุ่น มาจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า มาเก็บต่อยังอยู่ในป่าอยู่คือเก่าแหละฝนตกกระซังเดี๋ยวก็เที่ยวเที่ยวตกเที่ยวตกลิ้นเดี๋ยวก็เที่ยวนั่นอยู่กระซัง ไม่กลัวกลัวอย่างเดียวไม่ได้เก็บเห็ดมาเก็บก็เลยจ้าพุ่น เพิ่เหลืองเต็มข้างหลังเนี่ย <laughs> พุ่นน่ะ มันบ่ใหญ่ไปกว่านี้แล้วล่ะจ้ะนี่ นี่เก็บเอาเนี่ยมันน่ะ เก็บเอาแต่ดอกที่มันน่ะแกงได้เนี่ย เพิ่นบานเพิ่นก็บ่ยาวแล้วล่ะ เฮาก็เลือกเอา เลือกเอาที่มันเก็บได้อันนี้น้อยคัก <laughs> น้อยคักจอยเอ้ย ยังไงนี่จ้ะ เห็ดอันนี้แกงแล้วลื่นดีขนาดนี้นี่ ลื่นปานใดบ้างเนี่ยนี่ เพิ่นอีกพุ่นน่ะ เฮ้ เอาละ โอ้ยข้างล่างนี่ก็ ป่านี่มันเห็ดหูหนูก็มันเห็ดอิโนกิจ้ะ ให้มันเห็ดนางรมก็คือสิบ่ได้มันดอก เพราะว่าขอนไม้ก็ เฒ่าบ่ทัน <laughs> ขอนไม้เฒ่าบ่ทันจ้ะ ก็สิเฒ่าบ่ทันเพราะว่าเดี๋ยววันทางอำเภอเขาเจ้าก็มาลากขอนไปละ เฒ่าบ่ทันดอก ขามันติดอยู่กับสร้าง เอาแตะดอกนั่นละไปแกง จะได้เป็นเสือเป็นแนวต่อไป มาจ้ะ ไปพาเลื่อนไปตัว นี่ก็ปล่อยไว้นะพุ่น สับลาบอยู่ ฝ้าวใหญ่ได้เดี๋ยวเอียจอยมาเก็บ ป่าพ่อแม่พี่น้องจ้า ถ้า ถ้าจอยบ่ได้พาเก็บต่อจากกสิพาเขาไปแกงเห็ดเลยนะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ นะ ฝนเริ่มตกแห้งแล้วจ้ะ เดี๋ยวกล่องสิพัง <laughs> บ่แม่นหยังดอก เดี๋ยวกล่องมันจะพัง นะ มืดครึ้มฟ้าครึ้มฝน ตกแสบตกนัว ฝนตกก็ดีไปอย่างหนึ่ง เห็ดเกิดเห็ดออกนะจ๊ะเนาะ จะพาเลื่อนไปอีกที่หนึ่งจ้ะ เอาความแปลกประหลาดของต้นไม้มาให้เบิ่งจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เป็นลำต้นของต้นไม้ ฝนก็ตกจะพาแวะมาอีก ตรงนี้ที่หนึ่งนะจ๊ะเนาะเบิ่งแน่น ไปตะคอเหล็กบ่บอกเจ้าว่า เบิ่งเอาเด้อมีเลยมีเหล็กบ่นั่นจ้ะ เบิ่งเราดูพุ่น ธรรมชาติสร้างมาไปต่อจ้ะฝนกำลังตก รถตำรวจก็วิ่ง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 อยู่ ฝนมันตกถนนลื่นล้ม ลื่น ไปจ้ะ เอาไปมึงนี่จังหน่อยกัน สิจังสิพาเข้าบ้าน เทื่อมีเห็ดหูหนูให้เก็บ ทางอื่นเขาเจ้าน่ะเก็บเห็ดไอ้นางรมแตกสวดๆอยู่โอ้ยเขาเจ้าเห็ดเขาเจ้าแต่ละกอ แต่ละขอนเอ้ยสะอ่อนซ่อนซะ <laughs> เห็นแล้วคันมือแทนเพิ่น อยากเล่าอยากเศร้าน้ำเพิ่นกับพองกัน งามคักงามแน่นะจ๊ะเนาะ เมื่อกี้ขี่ผ่านขอนมาหลายขอนอยู่ มีแต่ขอนจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ หาเห็ดกะบ่มี มีแต่ขอนอีหลีบ่อีหยัง เห็ดหูหนู เอาได้บ่ล่ะนี่ โอ้ ใครอยู่ <laughs> พอ พอหอมปากหอมคอ เดี๋ยวพอเฮ็ดตั้งสิบห้ากรีดเด้อจ้ะเด้อ <laughs> บานเพิ่นสิได้กรีดเนาะกี่ลักเก็บดอกบางไงนึงจ้ะ ลมแห้งๆลมกำลังแรง คุณน่ะฟังเสียงลมจ้ะ แต่ย่านเนาะ แต่กิ่งไม้หล่นใส่หัวปลูกจอยคักเนี่ย เดี๋ยวพาเก็บจังหน่อยจ้ะก็สิพาเข้าบ้านแล้ว พาไปแกงเห็ด แกงเห็ดสดๆเก็บมาเลยก็แกงโลด หวานดีขนาดละจ้ะ ฟังเสียงลมโอ้โห เอาลม เราก็อยากเกิดอะไรให้ นี่ มันสั่นมันสั่นนะฟังเสียงลมโอ้โห โอ้ย แต่ยานคักนะจ๊ะเนาะ พี่จ้ะพุ่นดอกน้อยพุ่นเต็มสับลาบอยู่พุ่น เอาพันได้ไร โอ้ยพุ่น เต็มสับลาบเนี่ย ข้างหลังจอยก็เต็มสับลาบมีแต่ดอกหน่อยจ้ะ อือหือตรงนี้ ดอกใหญ่ๆมาแอบเกิดอยู่พี่ แต่ว่าดอกน้อยๆนี่เพียบเลย เล่มเอาดอกที่มัน <laughs> พอแกงได้ ดอกน้อยเพียบเต็มสับลาบเลย โอ้ยบางทีมันแอบเกิดอยู่ใต้ไอ้ กิ่งไม้พี่ เอามาเลย เอาเอาไม่ ไม่เกาะหัวใจ เกาะหมวก ดอกน้อยเพียบ กำลังเกิดอีกรอบ ไปเอา ขอนไม้นะ เต็มซาบลาบอยู่ หังบ่มีเห็ดนางรมพ่อดอก แต่ละต้นสาดเจ้าของ <laughs> ถ้าขอนไม้สิแห้งแน่กะ อำเภอก็มาขนเอาไป ไปไว้ที่ไอ้ความร้อน แจกจ่ายทุกหลังคาเรือนว่าซั่นนะ เข้าใจเพิ่นคือกัน อืม ดอกน้อยๆทั้งจะโอ้โห ป๊าดติโถ โพดแล้ว เนี่ยจ้ะคุณน่ะ คุณน่ะ ดำคลิปลิบอยู่ หลุดเอากัน เอ้าตกแล้วตกแล้ว อย่าพึ่งอย่าพึ่ง ให้หลุดออกคอนนี่กัน ดอกสมิแกงแสบขนาดนี้ นี่น้อยนี่แหละ เต็มคอนอยู่ ฟังเสียงฝน อย่าฟ้าวอย่าฟ้าวก็ยังว่าอย่าฟ้าว อย่าฟ้าวอย่าฟ้าวตก ไต่คอนใหม่พี่ น่ะ ลืบเป็นลืบอยู่บน อุ้ย ไปไปจะฝนตก ปาดพ่อแม่พี่น้องจ้าปาดปาดปาดจนว่าเฒ่า มึงไง <laughs> มึงเราเกิดแล้วนี่ มึงไงเราเกิดแล้วนี่ โอ้โห โอ้มันหลุดมันหล่นลงมาตัวนี้จ้ะ มันหล่นลงมาเฒ่าเลยพุ่นน่ะ เป็นหนักฝน ฝนตกสิเพิ่นเพิ่นเปียกฝนเพิ่นก็หลุดลงมาสั่นแล้ว สุดยอดเลยเนาะจ้ะเนาะพุ่นน่ะ โอ้ยงามขนาด เปื่อยแล้ว ปล่อยเป็นไว้เป็นเสือเป็นแนวต่อไปของเราเกิด สุดยอดขนาด เราสิหลุดลงมาตั้งแต่เทิงพุ่นละติ มันทา ฮะ พุ่นน่ะ มันช่องามขนาด แต่ว่าเพิ่นนั่น เปื่อยแล้วปล่อยเพิ่นไว้จ้ะ โอ้ฝนฝน เอาละจ้ะเอาละ ที่สิพาพ่อแม่พี่น้องเข้าบ้านแล้ว กำลังย่างไปหารถจ้ะ อันนี้กระดอกน้อยโพดนี่ เต็มคอนสับลาบอยู่คือกัน เฮ็ดหูหนู พุ่นน่ะจ้ะมึงแน่พุ่นน่ะ เป็นพืชเป็นพืชอยู่ พุ่นน่ะ เต็มไปหมดเลย พุ่นละอีกจักอาทิตย์พุ่นละ โอ้โห ปาดติโถ พวกเจ้าเบิ่งแน่นี่ ว่าเป็นว่าจอยบ่โพดแล้วจ้ะเบิ่งแน่นี่ พุ่นน่ะ เป็นพันๆเป็นห้าร้อยดอกพุ่นตัวนี้ พุ่นน่ะ เต็มอยู่อรถ ปล่อยเพิ่นไว้ซะ โอ้โหเบิ่งทางพี่ พี่ทางพี่แอบอยู่ข้างหลังพี่อันนี้เอาได้ เอา ดอกนี้ก็เอาได้อยู่นี่ พุ่นน่ะ ป้าติดทั่ว พุ่นน่ะ บ่แม่นของคอยเด้อจ้ะ ไป ไปเพิ่นไว้ซะ หน่อยโพดเพิ่นเอาบ่ได้ เอา เอ้ยเห็ดหูหนูดอกนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ สีเหลืองงามคักนะจ๊ะเนาะ ถือฝนเปื่อย ไป ไปจะพาไปหารถละ พาเข้าบ้านแล้วเด้อจ้ะเด้อไปพาไปแกงเห็ดสีว่าสิพากลับบ้านพ่อแม่พี่น้องจ้ะ <laughs> ยังโอ้ยทางนี้บ่สนทางนี้บ่ได้มาพะนะ ยังเลยมาเบิ่งจักบาทกัน สันตัว มาแล้วก็ได้เก็บสันตัว มาแล้วก็มามันทั่วจังเลย เสียงลม ถามว่าย่านบ่ก็ย่านอยู่จ้ะ แต่ว่ามึนหลายกว่า <laughs> มึนหลายกว่าย่าน ดอกน้อยๆแล้ว นี่ไง ดอกน้อยๆแล้วก็สับลาบอยู่ กำลัง ปุ่นนี่ดอกน้อยๆเต็มสับลาบอยู่ ตั้งเทิงปุ่นปล่อยไว้ มันก่อนนั่นดู เอา ใช่ไหม โอ้ยดอกน้อยๆก็ว่าจักอึดเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เห็ดหูหนูเบิ่งแน่นี่ เรากำลังเกิดพุ่นน่ะ ซาบลาบพุ่น จะมันละโพดหลาย โอ้ยมาเด้อขวัญเอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ พอจนได้เห็ดนางรม ดีนะที่จอยแวะมาน่ะบ่ได้บ่สั่นบ่ได้เก็บ พุ่นน่ะเห็ดนางรมพุ่นน่ะ ว้าติโถ เห็ดนางรมจ้าเห็ดนางรมจ้าพ่อแม่พี่น้อง <laughs> วันนี้ช่อหนึงอยู่พุ่นน่ะ ฟังทางพุ่นมีบ่คะ มีฟังเดียวนี่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าพุ่นน่ะ เอ้ย ว่าสิบ่ได้เก็บแล้วพุ่นน่ะ โอ้ยขอบคุณหลายๆเลยจ้ะเด้อ <laughs> คุณเทวดาฟ้าดินหลายๆที่อยากให้จอย <laughs> ที่ อุตส่าห์ให้จอยได้เห็นเห็ดนางรม มึงแน่พุ่นน่ะ โอ้ยสุดยอดเลยบัดนี้ เก็บตัวค่ะ พุ่นน่ะ ได้เก็บแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมามามาว่าซั่นมาเก็บเอาก่อนเลยไงนี่โอ้ยมาเด้อขวัญเลยพุ่นน่ะเอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง พุ่นน่ะโคตรอวบเลย อื้อหือ อื้อหือดอกโคตรอวบเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ย สุดแน่มาแต่ไกลๆว่ามันหยัง คือเกิดเป็นชั้นเป็นชั้นอยู่จ้ะไปเบิ่งกันหน้าพะนะ โอ้ดีนะที่จอยว่าเข้าบ้าน พุ่นน่ะ โอ้โหอวบอันเต่งตึง กล่องจอยกระเปียกฝนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อือ โอ้เฮียพุ่นน่ะเป็นช่อเลยพุ่นน่ะสุดยอดเลยพุ่นน่ะ <laughs> โอ้ยนี่แหละเพิ่นว่า ความพยายามอยู่ในความสำเร็จอยู่ที่นั่นเพิ่นว่านะจ๊ะเนาะ เทวดาฟ้าดินเพิ่นเป็นใจอยู่ตอนนี้ เพิ่นก็สิอีตนจอยหลายเติบอยู่ตัว ให้นางพ่อเฮ็ดเอ้นางร่มกันหน้าเพิ่นก็สิว่าตัวนี้ นางยัง หลอบป่าแล้วนางบ่ได้พ่อเฮ็ดนางร่มเอ้ได้เก็บอยู่พ่ออยู่ช้อนที่มันเอ้ ที่มันเฒ่าแม่จ้ะที่มันเอ้ เอ้โอ้ยมัน เฮ็ดหูหนูออกกัน อ๋ออ๋ออ๋อ ไม่หยังล่ะเธอ คันพ่อเฮ็ดนางร่มจะเป็นแบบนี้ อือหือ มาจ้ะมามา มานะ อืมสวยงามอยู่สวยงามอยู่ ได้เก็บแล้ว แค่นี้จ้ะก็ชื่นใจแล้วจ้ะ อืม บานแล้วบานเต็มที่แล้วนะพ่อแม่พี่น้องมึงนะพุ่น ขันบ่มาเห็นเรามื้อนี้มื้ออื่นมื้อฮื้อเราก็สิ พุ่นน่ะ เป็นกระจุกเป็นกระจุกอยู่เป็นช่อเป็นช่ออยู่ โอ้ยพุ่นน่ะ แข็งปังเลย โอ้เฮีย อืออย่าขึ้นมาขอนเอา ด้วยเป็นเสือเป็นแนวต่อไปเถอะนะ บ่ต้องขึ้นมาอ่ะ นี่ก็มาซะแต่มันจะหาย เสร็จละ เฮียลงมาข้างล่างพี่ เก็บเอาพี่ช่อหนึ่ง พอดีแล้วพ่อแม่พี่น้องจ้ะฮะ หน่อยนี่ก็หน่อยพูด โอ้พูดนะ คักบอพูดนะ แข็งปังเลยดอกเพิ่น เดี๋ยวตัดออกขาเพิ่น เดี๋ยว กลับไปบ้านไปแกงแล้วก็ เก็บออกขาเพิ่นมาถิ่มไว้น้ำ ขอนไม้ขอนอื่นอีกนะจ๊ะเนาะ ดอกนี้หน่อยกำลังเพียบอยู่นี่ ปล่อยไว้อันนั้น พอละ เฮ้ยปุ่น เห็ดหูหนูเห็ดนางรมแล้วก็เห็ดอิโนกิจ้า ปล่อยเพิ่นไว้ ดอกน้อยๆ โอ้ยชื่นใจแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะชื่นใจแล้วไปไปไป เบิ่งเห็ดหูหนูคอนนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ่นนะ พุ่นนะ พอคอนเห็ดนางรมแล้วก็มาพอ คอนเห็ดหูหนูโอ้ย มีความสุขคักมื้อนี้ <laughs> ฝนตกก็มีความสุขได้จ้ะพุ่นนะ เฮ้ย ดอกเพิ่นน่ะเก็บสิจ้า เทวดาฟ้าดินเพิ่นเป็นใจ ให้สำหรับคนที่ขยัน <laughs> ขยันย่างขยันหาจนได้ตรงนั้นนี่โอ้โหปาดที่โถ พุ่นน่ะ แต่ละดอกนี่ ดีนะที่ย่างมาทางพี่ ว่าสั่นแล้วบ่ได้แหบจักอย่างเลย อด ไม่งั้นก็อด แต่แรกก็ว่าสิบ่ได้ย่างมาทางนี้เนาะ ว่ามันมืดมันค่ำว่าฝนมันตก อืม อ้าวอ้าวฝน ตกลงมาเลยจ้ะ เดี๋ยวสิพากลับอีหลีล่ะ ไปเก็บเห็ดแล้ว มีความสุขแล้วพุ่น พุ่นแน่จ้ะพุ่นฮ่า สามอย่างเอ้าเมื่อกี้ย่างผ่านตรงนี้มาได้จังใดนี่ พี่น่ะโอ้โห พุ่นน่ะ มืดแล้ว กล่องจะเป็นสีใหม่ไปแล้ว สีใหม่ก็สิพาออกจากป่า ครึ่งฟ้าครึ่งฝน มืดตื้อๆฝนตกใส่หัว อันนี้ บ่แม่นนะจ๊ะ บ่แม่นห้อยเฮ็ดตั้งลมก็เจ้าเมาแล้วก็ว่าจัก <laughs> แต่ว่าบ่แม่นบ่แม่น ขากล้องกับแบตหมดพ่อแม่พี่น้องจ้ามาพ่อเฮ็ดพอดีพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เฮ็ดหูหนูน่ะพุ่นน่ะเต็มอยู่พุ่นน่ะ เฮ้ย โอ้เหี่ยลง มีแต่ดอกใหญ่ๆมึงเนี่ยพุ่นน่ะ เต็มฝ่ามือเลยพุ่นน่ะแต่ละดอก มันนี่ส่งจะเปื่อย แน่จ้ามึงเนี่ยพุ่นน่ะ โอ้ย ว่าสิพากลับกัน ยางต่ำซอยนั่นออกซอยนี่ นะ สิละเมื่อกี้นี่ ย้อนผิดย้อนพลาดแม่นวะ จ้ะ มืดค่ำอีหลีละไป พาเข้าบ้านแล้ว ทางพี่ยังมีอยู่ โอ้ยพุ่นเส้นหัวพุ่นดอกบ่ไงนึงมึงเนี่ยพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ โอ้ยพุ่นน่ะ มืดค่ำแล้วพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวจะพาไปจบคลิปอยู่บ้านเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เบิ่ง เห็ดหูหนูเต็มต้นอยู่พุ่นน่ะ พุ่นน่ะจ้ะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ทั้งเทิงพุ่น พุ่นจะฮอดสุดปลายปั๊บ ป้าเก็บตำๆนี่ ทั้งเทิงนะจ้ะจี สุดยอดเลยพุ่นน่ะ แต่ดอกอวบๆ มืออยู่ตรงนึงกล้องอยู่ตรงนึง เห็ดเก็บอยู่ทางนึง เก็บอยู่ทางนึงขายอีกทางนึง คือเท่าไหร่ อันนั้นจะสิต่อยเอาดอกให้เบิ่งแค่นี้แล้วจ้ะ ต่อยเอาเห็ดก่อน ตอนแรกว่าสิพาไปจบคลิปอยู่บ้านไม่ต้องต้องไปจบอยู่บ้านจบอยู่นี่ก็แล้วนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องจ้าพุ่นเห็ดนางรมเห็ดหูหนูแล้วก็เห็ดอิโนกิจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าคลิปนี้จ้ะก็ ฟินตอนท้ายๆคลิปจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจะแม่นจอยมีความสุขคักหลายจะได้เก็บเห็ดนางรมแหละ <laughs> พุ่นนะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ากราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark แล้วก็มาดามเห็ดมัสลูมจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าหวังว่าพ่อแม่พี่น้องสิม่วนสิฟินนำเด้อจ้าเด้อ ไปละจ้าบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ